ออกกำลังกายเสร็จแล้วได้ดื่มน้ำเย็นๆ นี่มันชื่นใจจริง ๆ นะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าคนเราควรดื่มน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน เพื่อช่วยให้ร่างกายสดชื่น ระบบต่างๆทำงานได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร การขับของเสีย หรือแม้กระทั่งช่วยให้ผิวพรรณดูดีขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมที่จะช่วยให้ทุกคนดื่มน้ำได้ครบตามปริมาณที่ร่างกายต้องการแน่นอนครับ นี่เลย ขวดน้ำดื่มจุใจขนาด สองพัน มิลลิลิตร ดื่มได้ทั้งวันไม่ต้องเติมบ่อย เหมาะกับคนทำงาน ออกกำลังกาย หรือพกไปเที่ยวก็ยังได้ ฝาล็อกแน่นไม่รั่วซึม มาพร้อมระบบล็อกที่ช่วยป้องกันการหก แม้จะพกใส่กระเป๋าไปไหน ก็มั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่หก เพราะฝากันน้ำหกได้ดี แม้ตอนใส่หลอดหรือไม่ใส่หลอดครับ และเวลาเทน้ำสปริงที่ฝาก็จะดันฝาไว้ให้ ไม่ต้องเอามือจับให้วุ่นวาย หรือจะแกะจุกยางออกเพื่อใส่หลอดขนาดเล็ก แล้วดูดน้ำได้เลย ไม่ต้องคอยเปิดฝาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มีหลอดสปริงในตัว ไม่ต้องเงยคอสูง แค่เปิดฝาแล้วจิบน้ำได้เลย สะดวกมาก ข้างขวดมีบอกปริมาณ พร้อมข้อความกำลังใจ ช่วยเตือนให้เราดื่มน้ำเป็นช่วงเวลาไปเรื่อยๆ ไม่ลืมแน่นอน มีหลายสีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว ม่วง ชมพู ฟ้า ดำ หรือทูโทน เลือกให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้เลยครับ มีหูหิ้วพกพาสะดวก ถือไปไหนก็ง่าย จะออกกำลังกายที่ฟิตเนส หรือไปทำงานก็เหมาะมาก ที่สำคัญมันเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือได้ด้วย อเนกประสงค์สุดๆ ใครที่อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพง่ายๆ แค่ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน ขวดนี้ตอบโจทย์มากครับ ใช้ง่าย พกพาสะดวก แล้วยังช่วยเตือนเราไม่ให้ลืมดื่มน้ำด้วย ราคาถูกมากแค่หลักสิบเท่านั้นเอง ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ